สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ We Are Soldiers ค่ะ วันนี้พบกับดิฉันปริยาเนตรวิเชียรนะคะ เราติดตามภารกิจของทุกเหล่าทัพเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนกันค่ะ และในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า นี้นะคะ หากต้องการขอรับการสนับสนุน ผ่านศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบก สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท โควิด ที วี ไฟว์ เอช ดี วัน หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอค่ะ เราเริ่มกันที่กองทัพบกนะคะ ตอนนี้ได้ปรับโรงพยาบาลค่ายทุกแห่งให้เป็นโรงพยาบาลสนาม เพื่อรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ได้ทั้งหมด สามพันหกร้อย เตียง ตามบัญชาการของนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ พลโทสันติพงษ์ธรรมปิยะโฆษกกองทัพบกได้เปิดเผยถึงการสนับสนุนรัฐบาลในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า โดยล่าสุดพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกได้สั่งการให้ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า กองทัพบก กรมแพทย์ทหารบก และทุกกองทัพภาค ดำเนินการตามนโยบายของนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมทันที โดยเฉพาะการปรับการบริหารจัดการโรงพยาบาลค่ายทุกแห่ง ให้เป็นโรงพยาบาลสนาม ประจำพื้นที่หรือจังหวัด รองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า อย่างเต็มรูปแบบ โดยทำงานร่วมกับสาธารณสุขจังหวัดในการรับและรักษาผู้ติดเชื้อให้บริการประชาชนได้อย่างเต็มศักยภาพและทันต่อการแพร่ระบาดในขณะนี้ โดยโรงพยาบาลสนามกองทัพบก สามสิบเจ็ด แห่งนั้นมีความพร้อมที่จะรองรับผู้ป่วยได้ถึง สามพันหกร้อย เตียง นอกจากนี้โรงพยาบาลค่ายยังรับหน้าที่เป็นสถานพยาบาลที่ดูแลให้คำปรึกษาผู้ติดเชื้อซึ่งแยกกักตัวที่บ้านหรือ Home Isolation ในแต่ละจังหวัดด้วย นอกจากนี้นะคะกองทัพบกกำลังเร่งปรับและเตรียมสถานที่ก็คือที่สโมสรทหารบกเพื่อจัดตั้งเป็นศูนย์สำหรับคัดแยกผู้ติดเชื้อและพักรอก่อนที่จะส่งตัวเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสนามกองทัพบกและโรงพยาบาลสนามในพื้นที่กรุงเทพมหานครต่อไป สำหรับโรงพยาบาลค่ายของกองทัพบกทุกแห่งที่ปรับเป็นโรงพยาบาลสนามกองทัพบกประจำจังหวัดล่าสุดเปิดรับดูแลผู้ติดเชื้อแล้ว สิบเจ็ด แห่งมีผู้เข้ารับการรักษาแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย คนในกรุงเทพมหานครมี สอง แห่งค่ะ คือโรงพยาบาลสนามกรมฐานปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่ หนึ่ง สามร้อย เตียง และโรงพยาบาลสนามมณฑลฐานบกที่ สิบเอ็ด จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เตียง ส่วนพื้นที่ภาคกลางนะคะ กองทัพภาคที่ หนึ่ง เปิดรับ เจ็ด แห่ง คือที่โรงพยาบาลสนามกรมพลาธิการทหารบกจังหวัดนนทบุรี โรงพยาบาลสนามศูนย์การทหารราบจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โรงพยาบาลสนามกองพันเสนารักษ์ที่ หนึ่ง จังหวัดลพบุรีโรงพยาบาลสนามมณฑลฐานบกที่ สิบเก้า จังหวัดสระแก้ว โรงพยาบาลสนามกรมการทหารช่างจังหวัดราชบุรี โรงพยาบาลสนามมณฑลฐานบกที่ สิบเจ็ด จังหวัดกาญจนบุรี และโรงพยาบาลสนามมณฑลฐานบกที่ สิบแปด จังหวัดสระบุรี ส่วนภาคอีสานมี สี่ แห่งค่ะ คือโรงพยาบาลสนามมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบแปด จังหวัดเลย โรงพยาบาลสนามกองพันเสนารักษ์ที่ หก จังหวัดร้อยเอ็ด โรงพยาบาลสนามหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบหก จังหวัดบุรีรัมย์ และโรงพยาบาลสนามกองพันทหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ สิบหก จังหวัดยโสธร ภาคเหนือ สอง แห่งด้วยกันนะคะ ก็คือโรงพยาบาลสนามมณฑลทหารบกที่ สามร้อยสิบ จังหวัดตาก และโรงพยาบาลสนามมณฑลทหารบกที่ สามสิบห้า จังหวัดอุตรดิตถ์ ส่วนภาคใต้กองทัพภาคที่ สี่ เปิดแล้ว ห้า แห่งค่ะ คือโรงพยาบาลสนามกองพันทหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ ห้า จังหวัดสงขลา โรงพยาบาลสนามกรมสนับสนุนกองพลทหารราบที่ สิบห้า จังหวัดสงขลา โรงพยาบาลสนามกองพลพัฒนาที่ สี่ จังหวัดสงขลา โรงพยาบาลสนามกองพันทหารราบที่ สอง กรมทหารราบที่ ยี่สิบห้า จังหวัดระนอง และโรงพยาบาลสนามกองพันทหารราบที่ หนึ่ง กรมทหารราบที่ สิบห้า จังหวัดกระบี่ ซึ่งผู้ติดเชื้อนะคะสามารถติดต่อเข้ารับการรักษาและขอความช่วยเหลือผ่านศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เราเปิดหมายเลขโทรศัพท์มากมายนะคะ ซึ่งรวมถึง ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เจ็ด หก หก และ ศูนย์ แปด แปด เก้า แปด สี่ เจ็ด หก ศูนย์ ห้า ถึง หนึ่ง ศูนย์ ด้วยค่ะ และช่วงนี้นะคะเราจะไปดูการทำงานของศูนย์ควบคุมการเคลื่อนย้าย ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงของกองทัพบกค่ะ วันนี้มีการส่งกลุ่มผู้ป่วยสีเขียวจำนวน สี่สิบเก้า คน ซึ่งประสงค์จะกลับไปรักษาอย่างภูมิลำเนากลับบ้าน เราติดตามจากคุณสิริธาดามาดีค่ะ
วันนี้จะพามาดูการดำเนินการส่งกลับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไม่มีอาการหรือมีอาการเล็กน้อย จัดอยู่ในกลุ่มผู้ป่วยสีเขียวในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลของศูนย์ควบคุมการเคลื่อนย้ายศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงกองทัพบกร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินและสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสนับสนุนภารกิจรัฐบาลซึ่งในวันนี้ดำเนินการส่งกลับผู้ป่วยติดเชื้อจำนวน สี่สิบเก้า ราย ที่มีความประสงค์กลับไปรักษาตัวยังภูมิลำเนาเดิมตามระบบการรักษาของสาธารณสุขในพื้นที่กองทัพภาคที่สามกันค่ะ
สี่สิบเก้า ชีวิตที่เป็นผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า กลุ่มสีเขียวได้ประสานงานผ่านทางศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบกแจ้งความประสงค์จะกลับไปรักษาตัวยังโรงพยาบาลภูมิลำเนาตามโครงการคนไทยไม่ทิ้งกันพาคนกลับบ้านโดยศูนย์ควบคุมการเคลื่อนย้ายศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงกองทัพบกได้รับการประสานจึงได้จัดยานพาหนะไปรับผู้ติดเชื้อดังกล่าวทันทีพร้อมพามายังจุดพักคอยอาคารแหล่งสมาคมนายทหารกรมทหารขนส่งที่มีทีมแพทย์จากสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินมาประเมินอาการ
ผู้ป่วยจะขึ้นรถกลับภูมิลำเนานะครับ ต้องมีการคัดกรองว่าเป็นผู้ป่วยสีเขียว นะครับ มีอาการปลอดภัยนะครับ แล้วก็ไม่มีความเสี่ยงในการที่จะมีอาการกำเริบขึ้นในระหว่างการเดินทาง ถึงจะส่งกลับภูมิลำเนาได้นะครับ
จากนั้นผู้ติดเชื้อจะได้รับอาหาร น้ำดื่ม เวชภัณฑ์ ยา ก่อนที่จะทำการคัดแยกผู้ติดเชื้อขึ้นรถไปตามเส้นทางจังหวัดภูมิลำเนาต่างๆ
ในส่วนของการจราจรนะครับได้รับการสนับสนุนจาก กองบังคับการตำรวจทางหลวงนะครับในการที่จะจัดรถทางหลวงนะครับนำขบวนในลักษณะที่มีขบวนด้วยจำนวนรถ จำนวนเยอะๆนะครับก็จะมีการส่งต่อกันไปตามทางเส้นทางหลวงในการที่จะเดินทางนะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยครับถ้ามีผู้ป่วยจำนวนมากต้องเดินทางไประยะทางไกลๆเราจะจัดรถพยาบาลก็ร่วมไปกับขบวน ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นก็เข้าช่วยเหลือได้ทันทีนะครับแล้วก็เสริมด้วยรถพยาบาลของหนึ่งหกหกเก้าในแต่ละจังหวัดนะครับในการที่จะเข้าช่วยเหลือเพิ่มเติมนะครับแต่ถ้าผู้ป่วยไม่เยอะนะครับแล้วก็ไประยะทางไม่ไกลมากนะครับเราก็จะใช้ระบบเครือข่ายนะครับของหนึ่งหกหกเก้าในแต่ละจังหวัดนะครับที่จะเตรียมพร้อมให้ความช่วยเหลือนะครับหากเกิดเหตุขึ้นในระหว่างการเดินทางนะครับแต่ไงแล้วแต่ทั้งสองระบบเนี่ยจะมีเราเรียกว่าระบบแพทย์อำนวยการนะครับในการที่จะ support ให้ทั้งสองระบบเนี่ยดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกระดับหนึ่งคำว่าแพทย์อำนวยการก็หมายความว่าจะจัดแพทย์นะครับเฉพาะทางนะครับในการที่จะพร้อมรับการติดต่อสื่อสารนะครับแล้วก็สั่งการทางการแพทย์เมื่อเกิดเหตุขึ้นนะครับทั้งกับรถพยาบาลที่ที่เราอาจจะจัดไปกับขบวนนะครับแล้วก็รถพยาบาลหรือว่าหน่วยช่วยเหลือในแต่ละจังหวัดในการที่เข้าไปรองรับเหตุนะครับจะสามารถปรึกษากับแพทย์อำนวยการได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผ่านศูนย์การติดต่อสื่อสารของศูนย์นเรนทร
ภารกิจดังกล่าวเป็นความร่วมมือระหว่างกองทัพบก กระทรวงสาธารณสุข สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ และสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ที่ต้องการจะนำผู้ติดเชื้อกลับไปรักษายังภูมิลำเนา เพื่อให้ได้รับการดูแลอย่างมีประสิทธิภาพ ลดความคับคั่งของระบบสาธารณสุขส่วนกลาง ปัจจุบันศูนย์ควบคุมการเคลื่อนย้ายศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงกองทัพบกได้ดำเนินการเคลื่อนย้ายผู้ติดเชื้อไปส่งยังภูมิลำเนาทั่วประเทศทางรถยนต์ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ด ราย มียานพาหนะจากหน่วยทหารของกองทัพบกที่นำมาปฏิบัติภารกิจจำนวน หนึ่งร้อยสาม คัน ซึ่งในแต่ละกองทัพภาคยังได้จัดจุดพักรถที่เตรียมไว้ภายใต้มาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดเพื่อสร้างความมั่นใจในความปลอดภัยของประชาชนตลอดการเดินทางด้วยความห่วงใย เสกสรรศรีโยธีถ่ายภาพสิริธาดามาดีทีมข่าวทหารททบห้ารายงาน
ต่อกันที่โรงพยาบาลค่ายทหารพื้นที่ต่างจังหวัดร่วมปกป้องประชานะคะรับผู้ป่วยจากพื้นที่สีแดงเข้ารับการรักษาอย่างบ้านเกิดลดปัญหาเตียงไม่เพียงพอเพราะคนไทยไม่ทิ้งกัน ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า มณฑลฐานบกที่ สามสิบห้า โดยโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักได้รับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า จากกรุงเทพมหานครหนึ่งรายเข้ารักษาอย่างอาคารผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สนับสนุนโครงการคนไทยไม่ทิ้งกันของกองทัพบกและกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรโดยประสานงานผ่านศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบกพาคนกลับบ้านรับผู้ป่วยจากกรุงเทพมหานครกลับมารักษาที่อุตรดิตถ์ค่ะ โดยโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักนั้นมียอดผู้ป่วยล่าสุด เจ็ดสิบเอ็ด ราย รักษาหายดีแล้ว ห้าสิบสี่ ราย รวมผู้ป่วยสะสม หนึ่งร้อยห้าสิบหก ราย มีการจัดทีมแพทย์พยาบาลสนับสนุนสาธารณสุขจังหวัดและกองทัพบกอย่างเต็มที่ เพื่อให้ผู้ป่วยสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัย และผู้ป่วยที่ติดเชื้อซึ่งอยู่ในพื้นที่เสี่ยงสูง สามารถเข้ารับการรักษาได้เร็วขึ้น ไม่ตกค้างรอการรักษาเป็นเวลานาน ลดปัญหาเตียงไม่เพียงพอต่อผู้ป่วยในพื้นที่สีแดง สิบสาม จังหวัด โดยทุกขั้นตอนนั้นมีการปฏิบัติตามมาตรการรักษา และป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า ของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดค่ะ ต่อกันเลยกับภารกิจของศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบกนะคะ ก็ยังคงเป็นสื่อกลางช่วยเหลือพี่น้องประชาชนช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ กองทัพบกโดยศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบกทำหน้าที่เป็นสื่อกลางช่วยเหลือผู้ป่วยเข้าสู่ระบบการรักษา ตลอดจนสนับสนุนการเคลื่อนย้ายผู้ติดเชื้อทุกกรณี โดยทันทีที่ศูนย์ได้รับการร้องขอจากประชาชน ก็จะประสานไปยังภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน ตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบก เราเปิดศูนย์มาตั้งแต่วันที่ สาม พฤษภาคมนะคะ มีผู้โทรประสานขอความช่วยเหลือแล้ว สี่พันห้าร้อยเก้าสิบสาม ครั้ง รวมถึงมีญาติผู้ติดเชื้อขอรับความช่วยเหลือด้านการฌาปนกิจ โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ห้าร้อยสามสิบเก้า ศพ และกองทัพบกต้องขอขอบคุณบริษัท True Corporation ที่สนับสนุนการปฏิบัติงานของศูนย์ค่ะ มีการเพิ่มคู่สายโทรศัพท์อีก สามสิบ คู่สาย เพื่ออำนวยความสะดวกและช่วยเหลือพี่น้องประชาชน โดยผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือในด้านต่างๆนะคะ สามารถโทรศัพท์เข้ามาที่หมายเลขต่างๆ ดังนี้ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ ห้า หก แปด ห้า เก้า และผู้บัญชาการทหารบกยังสั่งเพิ่มอีก สิบ หมายเลขและ สามสิบ คู่สาย คือ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เจ็ด หก หก จำนวน สามสิบ คู่สาย ศูนย์ แปด แปด เก้า แปด สี่ เจ็ด หก ศูนย์ ห้า ถึง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง แปด ถึง เก้า และ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ เก้า เก้า สี่ แปด ถึง เก้า หรือจะสอบถามได้ก็ที่ Facebook เช่นเดียวกันนะคะ ที วี ไฟว์ เอช ดี วัน รวมไปถึง ไลน์ ไอ ดี แอท โควิด ที วี ไฟว์ เอช ดี วัน ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ จนกว่าสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า จะคลี่คลายค่ะ ต่อเนื่องกันนะคะ ที่ทหารประจำจุดบริการประชาชน One Stop Service ในส่วนของกองบัญชาการกองทัพไทย กองทัพบก กองทัพเรือ และกองทัพอากาศ ยังคงลงพื้นที่ให้บริการพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนอย่างต่อเนื่อง นี่คือภาพบรรยากาศการช่วยเหลือประชาชนณวัดลาดบัวขาวเขตสะพานสูงกรุงเทพมหานครค่ะซึ่งรับผิดชอบโดยศูนย์ต่อต้านการก่อการร้ายสากลทำหน้าที่ติดต่อประสานงานระหว่างผู้ป่วยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นกระทรวงสาธารณสุขและเจ้าหน้าที่เทศกิจในพื้นที่ส่งต่อผู้ป่วยเข้ารับการรักษาโดยจัดรถยนต์พร้อมพลขับรับส่งประชาชนที่ตรวจพบเชื้อไปยังโรงพยาบาลสนามสถานพยาบาลหรือนำส่งต่อไปยัง Home Isolation Community Isolation พร้อมให้การช่วยเหลือเรื่องคำแนะนำเรื่องการดูแลตัวเองการแจกจ่ายยารักษาโรคตลอดจนเวชภัณฑ์เจลแอลกอฮอล์หน้ากากอนามัยเครื่องอุปโภคบริโภคข้าวสารอาหารแห้งวัตถุดิบประกอบอาหารเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น โดยประชาชนสามารถแจ้งเหตุขอรับการช่วยเหลือได้ทุกกรณีที่สายด่วนกองทัพไทย หนึ่งหนึ่งสามแปด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและศูนย์เคลื่อนย้ายผู้ป่วยกองบัญชาการกองทัพไทย ศูนย์หกสอง สี่สี่สอง เจ็ดเก้าศูนย์สาม และ ศูนย์หกสอง สามห้าศูนย์ สองสามห้าเจ็ด โดยหัวใจสำคัญของการแก้ปัญหาก็คือความร่วมมือจากประชาชนชาวไทยทุกภาคส่วนเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จของประเทศในการควบคุมสถานการณ์โควิด สิบเก้า ต่อไป และผ่านศึกผ่านเลนส์ในวันนี้นะคะเรายังคงมีความช่วยเหลือจากองค์การสงเคราะห์ฐานผ่านศึกผ่านไปยังฐานผ่านศึกและครอบครัวเราไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
พ่อเขาดีใจทุกครั้งที่บอกว่าทหารผ่านศึกจะมา
ก็ดีใจขอบคุณนะครับที่มาช่วยเหลือเนี่ยดีใจมากเลยค่ะ
ก็อย่างโควิดคือออกต้องออกทุกวันต้องไปเอาข้าวพ่อเพราะเอามาค้างไม่ได้ค่ะที่โรงพยาบาล แล้วเราจะซื้อทุกอย่างเข้ามาทีเดียวแล้วเรียนไม่ไปแล้ว
บอกเนี่ยเดี๋ยวผ่านศึกจะมานะ เขาพูดไม่ เขารู้หมดทุกอย่าง
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน ส่งผลกระทบต่อภาคเศรษฐกิจ สังคมและประชาชน องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกมีภารกิจหลักในการให้การช่วยเหลือสงเคราะห์ทหารผ่านศึกและครอบครัว โดยได้มีการปรับการทำงานในเชิงรุก ลดขั้นตอนเพิ่มรายได้ เพื่อให้ทหารผ่านศึกและครอบครัวนั้นมีชีวิตความเป็นอยู่อย่างไม่ขัดสนค่ะ สิบตรีถวิลเป็นสุข วีรบุรุษทหารผ่านศึกนอกประจำการบัตรชั้นที่สอง เข้าร่วมรบ สงครามเวียดนาม ปัจจุบันมีความเป็นอยู่ที่ยากจน นอนป่วยติดเตียง และมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ลำบาก เนื่องจากบุคคลภายในครอบครัวประสบปัญหามีรายได้ลดลงจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะ
ล้มแล้วทีนี้ก็ไปหาหมอก็ผ่าเนี่ยยังมีรอยอยู่ พอพอผ่าเสร็จแล้ว เดินไม่ได้ จับเจ็บนี่เจ็บไปหมด ทุกวันเนี่ยก็ดูแลเนี่ยทุกทุกอย่าง
ชื่อวันธนาพีระคำค่ะ เป็นลูกของสิบตรีทวินเป็นสุขค่ะ ก็ยังโควิด พี่สาวหนูเขาขายของในตลาด หนูจะเป็นลูกจ้างพี่สาว อ่า แต่ตอนเนี้ยคือ ไม่ได้ไปเลย ไม่ได้ขายเลย จนรอบนี้หนักจริง หนักจริง แต่ความรู้สึกคือมันท้อมาตั้งแต่แรกตอนนี้ก็คือ ดิ้นรนไป องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก มีข้าวแจกด้วย เขาเขาดูแลตลอด ก็ช่วยตั้งแต่รอบแรกนะคะที่ระบาดรอบแรกก็ได้ข้าวได้อะไรจากจากผ่านผ่านศึกเยอะน้ำ คือจนถึงปัจจุบันนี้จนระลอกที่สามสี่ก็ยังดูแลไม่ทิ้งกันค่ะยังยังมาดูแลอยู่เวลาเราเดือดร้อนหรือยังไงก็จะบอกโทรได้เลยนะเขาประสานกันดีมากดีมากจริงๆค่ะ
องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกโดยสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตราชบุรีในสถานการณ์โควิดดำริของผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารศึกท่านก็ได้มอบหมายให้รองหัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตราชบุรี ไปมอบถุงยังชีพเยี่ยมเยียนให้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับทหารผ่านศึกก็ได้มาติดต่อเยี่ยมสิบตรีทวินเป็นสุขอยู่ตลอดเวลาในห้วงสถานการณ์โควิดนะคะ เนื่องจากว่าเขาลำบากอยู่เราก็พยายามเอาข้าวเอาอาหารเอาถุงยังชีพมาเยี่ยมแล้วก็แพมเพิร์สน้ำยาฆ่าเชื้ออะไรต่างๆเนี่ยค่ะแล้วยิ่งสถานการณ์โควิดลูกตกงานหมดเนี่ย แล้วคนป่วยจะต้องกินอาหาร วันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เราไม่นิ่งนอนใจในสถานการณ์โควิดที่นี้ไปเยี่ยมตลอดค่ะด้วยความห่วงใย
โควิดเข้ามาเนี่ยนะจิตทวินเนี่ย เดือดร้อนมากข้าวไม่มีกินเช่าบ้านเนี่ยเดือนละสองพัน ตอนนี้ยังค้างค่าเช่าอยู่ผ่านศึกเนี่ยช่วยตลอดเลยบอกพับมาบอกพับมาตลอดทั้งน้ำทั้งข้าวท่านดูแลดีครับดีผมก็เลยมีมีใจที่อยากจะช่วยเหลือผมก็เลยอาสาช่วยได้ลองได้เจ้าหน้าที่มาประสานตลอดเวลา เราก็ดีใจมากว่า ท่านไม่ทิ้งทหารผ่านศึก
ความรู้สึกก็ดีใจมากเลยแหละเนี่ย เนี่ยองค์กรมาเยี่ยมทั้งนั้นนะคะ เขามาบ่อยขอบคุณอย่างมากเลยไม่มีอะไรที่จะเปรียบได้แล้วในชีวิตนี่
ขอบคุณองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกที่ไม่ทิ้งยังดูแลดูแลตั้งแต่จนถึงณปัจจุบันนี้ ยังพ่อไปไม่ได้แล้วก็ยังมาดูแลถึงบ้าน อ่าเวลาเราไอ้นี่ไปมาเลยค่ะมามาเลยมาดูไม่ไม่ทิ้งยังห่วงใยอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก
ศูนย์การทหารปืนใหญ่ได้บริจาคโลหิตเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบเก้า พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ พลตรีทวนชัยนัทนราผู้บัญชาการศูนย์การฐานปืนใหญ่นำกำลังพลค่ายภูมิพลที่มีสุขภาพแข็งแรงร่วมบริจาคโลหิตเพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบเก้า พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามโครงการกองทัพบกบริจาคโลหิตจิตอาสาเพื่อชาติส่งต่อโลหิตที่ปลอดภัยตามมาตรการป้องกันควบคุมการระบาดของโควิด สิบเก้า ให้กับสภากาชาดไทยซึ่งอยู่ในภาวะขาดแคลนโลหิตสำรองปริมาณไม่เพียงพอต่อการนำไปใช้ช่วยรักษาผู้ป่วย ได้โลหิตรวม สี่หมื่นห้าพันสองร้อย ซีซี สำหรับโลหิตที่ได้นี้จะนำไปใช้เป็นโลหิตสำรองรักษาผู้ป่วยในโรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดลพบุรีและจังหวัดใกล้เคียงซึ่งมีพื้นที่รับผิดชอบรวม แปด จังหวัดของสำนักงานภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่สองค่ะ โดยโครงการกองทัพบกบริจาคโลหิตจิตอาสาเพื่อชาตินั้นดำเนินการมาตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงปัจจุบันมีกำลังพลกองทัพบกจำนวน ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสิบเจ็ด นายบริจาคโลหิตไปแล้ว ยี่สิบสามล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันหกร้อยสามสิบเจ็ด ซีซี พร้อมเชิญชวนกำลังพลและประชาชนร่วมกันบริจาคโลหิตส่งต่อโลหิตที่ปลอดภัยให้กับผู้ป่วยต่อไปเพราะเลือดเพียงหนึ่งหยดจากผู้ให้เสมือนแรงใจที่ส่งต่อถึงผู้รับ กองทัพบกเชิญชวนร่วมลงนามถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาน้อมนำพระราชปณิธานจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจช่วยประชาชนฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หกสิบเก้า พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กองทัพบกขอน้อมนำพระราชปณิธานจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจมาเป็นหลักในการปฏิบัติหน้าที่อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งการสนับสนุนรัฐบาลในภารกิจช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ในทุกมิติ โดยตลอดห้วงเดือนกรกฎาคมนี้กองทัพบกทั้งในพื้นที่ส่วนกลางและส่วนภูมิภาคได้จัดกิจกรรมจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจอาทิกิจกรรมบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ต่างๆในส่วนของการช่วยเหลือประชาชนกองทัพบกจัดกิจกรรมไถ่ชีวิตโคกระบือเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและนำไปมอบให้แก่เกษตรกรการรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรรวมทั้งจัดทำระบบการเติมน้ำใต้ดินระดับตื้นตามพระราชปณิธานสืบสานรักษาและต่อยอดเนื่องในโอกาสอันเป็นมหามงคลนี้กองทัพบกในพื้นที่ส่วนกลางได้จัดพิธีถวายเครื่องราชสักการะถวายราชสดุดีถวายพระพรชัยมงคลและถวายสัตย์ปฏิญาณเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินและขอเชิญชวนกำลังพลครอบครัวและประชาชนทั่วไป ร่วมลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรายการ วี อาร์ Soldiers ในวันนี้นะคะ ช่วงหน้ารับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สวัสดีค่ะ